แล้วก็
ไอ้พวกเนี้ยตามเหรียญเนี่ยท่านพูดได้หมดเลย
อ่ะอ่ะพระอาจารย์อธิบายเลยพระอาจารย์
พี่แดงทานข้าว
ฮะ
ทานข้าวก่อนไหม
ที่ไหน
ตรงไหน
อ๋อ
บุรีรัมย์
อันนี้ยัน ครับ ยันที่ใส่ในเรียนนี่ก็
ครับ
มัน ธรรมวาด วาดแบบยันแต่ว่า ภาษาบาลีนี่คือจะเป็นของหลวงพ่อที่หลวงพ่อใช้มาตั้งแต่โบราณมา
ครับ
เคยมีประสบการณ์อะไรเฉพาะในรูปท่าน
ครับ
ครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าให้ลงในยันนี้คือจะเป็นสิริมงคลด้วย
ครับ
ครับแล้วก็เป็นเกี่ยวข้องในการกันคุณไสย
ครับ
กันผู้มนต์ดำและก็การผู้ค้าขาย
ครับ ครับ
ทางเมตตามหานิยมเนาะ
ครับ
เพราะหลวงพ่อเราก็เป็นพระที่เมตตา
ครับ
ครับไม่ถือตัวไม่ถือวรรณะ
ครับ
เมตตาสงเคราะห์กับสาธุชนแล้วก็เผยแผ่พุทธศาสนาโดยตรงด้วย
ครับ
ครับเลยเพราะท่านให้ลงยันนี้
ลงยันนี้
ครับมาก็ทำลงยัน
นะข้างหน้าฮะพระอาจารย์
ครับข้างหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อ
ครับ
ครับ
นะฮะเป็นรูปหลวงพ่อ
ครับเป็นรูปหลวงพ่อ
ครับ
เป็นรูปหลวงพ่อก็ลงอักขระยันต์ข้างบน
แล้ว ครับ
ภาษีภาษาบาลีข้างบนนี้
ครับ
ก็จะเกี่ยวข้องเรื่องพวกการเรียกลูกค้า
ครับ
คือสาธุชนเราที่ บูชาเรียนนี้ไปแล้วไป ติดตัวแล้วก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหรือการการค้าขายการเรียกลูกค้าลูกอะไรมาครับนี่คือยันนี้
ครับ ครับ
ยันพวกบาลีนี่
ครับ
ครับอันนี้ก็ชื่อหลวงพ่อ
ครับ
ครับมันจะมีทั้งข้างหน้าข้างหลัง ครับ <coughs> อ่านี่ อันนี้พอดีโยมโยมทรงรูปในให้แล้วก็ให้ธรรมะได้วางวางยัน
ครับ
ว่าพระอาจารย์จะเราเอาแนวแบบนี้มันจะวางยันยังไงดี
ครับ
เลยก็ธรรมะก็วางตามวงกลมของของรูปไข่นี่จ้ะ
ครับ
ครับ
ครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์ชื่ออะไรฮะ
ธรรมาพระอาจารย์จำเริญอัคยโน
อยู่วัดไหนฮะ
อยู่วัดพนมดินสุวรรณาราม
พนมดิน
ครับอยู่กับหลวงพ่อนั่น
นะฮะ อยู่กับหลวงพ่อ
ครับ
นะ เท่ากับเป็นพระเลขา
ครับ
ดูแลหลวงพ่อ
ก็ดูแลหลวงพ่อมา
หลวงพ่อเป็นพระยังไงฮะ
ก็หลวงพ่อก็เป็นพระที่ เมตตากับลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
และก็เมตตากับญาติโยมสาธุชนที่ เขา ฟังผลดีกับ พุทธศาสนากับวัดวารามต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาที่
ครับ
ทุกข์ยากลำบากหรือก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ วางแผนยังไงก็หลวงพ่อก็ตามในการศึกษาของเขา
ครับ
ครับคือแบบว่าถ้ามีบางครั้ง เฉพาะใน อันนี้คือธรรมาพูดไปตามหลักการแล้วก็พูดตามในการมองเห็นในในสังคมนะ
ครับ
ถ้ามีองค์บางบางองค์ท่านก็มีตำแหน่งอะไรท่านก็เอา
อืม
มีอะไรท่านก็เอาแต่หลวงพ่อมันไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
หลวงพ่อคือมองตามคุณวุฒิของลูกศิษย์
ครับ
แล้วก็ให้โอกาสให้เกียรติกับลูกศิษย์ลูกหาประจำเห็นไหม
ครับ
หลวงพ่อจะอยู่เบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ดุลเบื้องหลังมันจะดีกว่าที่อยู่นำนา ให้
อ๋อ
ลูกศิษย์นี่มีโอกาส
ครับ
หลวงพ่อในฐานะตำแหน่งเท่านี้แต่ว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลังๆมาจะมีตำแหน่งสูงกว่าหลวงพ่อขึ้นไป ครับแต่ว่าโดยการที่
อ๋อ
ให้ความสนับสนุนกับหลวงพ่อนี่ให้ลูกศิษย์
ครับ
ครับ
ครับหลวงพ่อมี อาจารย์ที่เป็นพระเกจิที่ศรัทธาได้สืบทอดวิชาให้หลวงพ่อ
ครับ
นะครับ
ครับ
มี
เอ่อ
อย่างหลวงปู่ฤทธิ์
ครับ
อืม
ก็ตัวอย่างก็เป็นหลวงปู่ฤทธิ์ที่หลวงพ่อ
ครับ
มาอาศัยอยู่กับท่าน
ครับ
แล้วก็หลวงปู่สวงหลวงปู่หงครูบาอาจารย์ที่โด่งดังต่างหลายนี่ก็จะเป็นการที่เมตตาสำหรับหลวงพ่อประจำ
อืม อ๋อ
เพราะว่า หลวงปู่หลวงปู่ก็เห็นใน การกระทำของหลวงพ่อเห็นในการเมตตาของหลวงพ่อว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบ เมตตาสำหรับลูกศิษย์ลูกหาประจำแล้วก็ ทำเพื่อพุทธศาสนาทำเพื่อญาติโยม
ครับ
ทำเพื่อวัดวารามทั้งหลาย
ครับ
เลยก็หลวงปู่ก็เมตตาหลวงพ่อมา
ครับ
ครับหลวงพ่ออยู่ได้ก็เพราะการเมตตาการที่
ครับ
ให้ในความสนับสนุนกับหลวงปู่มา
ครับ
ก็ตัวอย่างเป็นหลวงปู่ฤทธิ์เป็นหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงก็ท่านก็เมตตากับหลวงพ่อประจำมา
ครับ
ครับหลวงปู่ฤทธิ์ก็ไปศึกษาที่กัมพูชา
อืม
ตะดงไปถึงกัมพูชา สามสี่ ปี
อืม
แล้วออกมาก็มาเผยแผ่พุทธศาสนาเผยแผ่บารมีแถวนี้ จงยุคเวจนพระเจ้าแผ่นดิน ให้ความสนับสนุนเมตตากับวัดกับหลวงปู่และหลวงปู่ก็บอก นิมนต์หลวงพ่อมา ช่วยดูแลด้วย
ครับ
ครับอันนี้
ครับ
ก็ ท่านจะท่องมนต์ที่ที่เราจำได้มากที่สุดก็คือนะเมตินะเมติเนี่ย
นะเมตินะเม
คล้ายๆท่านเปิดเปิดอกเลยเปิดให้คนรู้
ครับ อืม
ใครจะอยากได้ก็ท่านจะบอก เปิดเมนะเมตินะเมตินะเมติก็เป็นเมตตามหานิยม
ครับ
ก็ ไปอยู่ประเทศกัมพูชา ตอนที่ท่านเป็นเป็นหนุ่มๆไปเรียน
ครับ
ตำราวิชาการจาก เกจิในประเทศกัมพูชาสมัยก่อนก็ ท่านเดินธุดงค์ไป
ครับ
ครับ หลวงปู่ฤทธิ์หลวงปู่หงษ์ แล้วก็มีเพื่อนอีก สองสามองค์
ครับ
ไป ไปอยู่ในประเทศกัมพูชาหลายปีนะ
ครับ
ช่วงที่ อาจารย์ของท่านมรณภาพ ท่านจึง กลับมาเพราะว่า ต้องมาทำบุญพระอาจารย์ด้วยอุปัชฌาย์ท่าน
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ไปอีก มาที่หลังก็ ไป ไปร่วมทำบุญไปร่วมพัฒนาช่วยพัฒนาประเทศกัมพูชาด้วย
อ๋อครับ
ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศกัมพูชามีความจำเป็นเกี่ยวกับการ ก่อสร้าง เกี่ยวกับการอุปถัมภ์ อะไรที่ ท่าน ช่วยได้ท่านก็จะไปจะไปช่วยสงเคราะห์
ครับ
นะครับเพราะว่า เพราะนั้นท่านหลวงปู่ฤทธิ์นี่ก็เหมือน เหมือนพระทั้งสองประเทศท่านก็ไปคนโน้นบ้างมาคนนี้บ้าง
อืม
โยมที่ประเทศกัมพูชาก็ มาเยี่ยมท่านบ่อยมา
ศรัทธาท่าน
ครับมาหาท่านบ่อย
หลวงปู่พูดภาษาเขมรเป็นด้วยหลวงปู่ขอขอพรเป็นภาษาเขมรหน่อยครับปู่ครับ
อ๋อ <coughs> ขอพรเป็นภาษาเขมรเนาะ ส้มจำเริญปัวส้ม กุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย อภิบาล รักษาญาติโยมឲ្យបានសេចក្តីសុខ อายุวันนะสเจตจุมបានសម្រេចដោយចិត្តប្រាថ្នា គ្រប់គ្នាតវង សាធុសាធុសាធុអនុមោទនាเจริญพร
ต้องดูคิวก่อนนะ